เรื่องหมีกับผึ้ง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าใหญ่ มีสัตว์ป่ามากมายอาศัยอยู่ มีตุ มีหมีตัวหนึ่ง เดินหาอาหารกิน ซึ่งหมีชื่นชอบผลไม้เป็นชีวิตจิตใจ หากได้พบกับต้นเบอร์รี่ มัน มันก็กินจนเกลี้ยงไม่ให้เหลือ แต่วันนี้เบอร์รี่ที่มันชื่นชอบหมดเสียแล้ว มันจึงต้องเดินหาอาหารต่อไป จนได้มาพบกับรังผึ้งรวงใหญ่
รังผึ้งหลวงใหญ่เสียจริง แถมยังกลิ่นหอมมากอีกด้วย หากข้าได้กินน้ำผึ้งข้าคงอิ่มไปอีกนาน
น้ำผึ้งรวงใหญ่ส่งกลิ่นหอมหวาน เจ้าหมียิ่งรู้สึกหิว มันจึงรีบดึงรังผึ้งลงมากินอย่างเอร็ดอร่อย แต่ทว่าการกระทำของมันนั้นทำให้ฝูงผึ้งโมโหมาก จึงบินฮือรุมต่อย รุมต่อยเจ้าหมีทันที
หยุดนะ นี่มันรังของพวกข้า เจ้าบังอาจมาทำลายรังที่พวกข้าสร้างมาได้อย่างไรกัน ออกไปให้พ้นเจ้าหมีตะกละ
พวกเจ้าพูดมากน่ารำคาญ ออกไปให้พ้นๆ ถ้าพวกเจ้าไม่อยากโดนข้ากินเข้าไปด้วย
เหล่าผึ้งต่างโมโหมากขึ้น จึงพยายามที่จะต่อยเจ้าหมี แต่เหล็กในผึ้งไม่อาจทิ่มทะลุขนหนาฟูของเจ้าหมีเข้าไปได้เลย ฝูงผึ้งจึงวางแผนปรึกษากันใหม่ว่าจะทำอย่างไรต่อไปดี
พวกเราทำอะไรเจ้าหมีตะกละนี่ไม่ได้เลย ขนของมันหนาฟูมาก เราจะทำอย่างไรกันดี
เราต้องหาจุดอ่อนของเจ้าหมีนี้
ตรงไหนกันน่ะที่เป็นจุดอ่อน
ก็ตรงเจ้าหน้าหมีนั่นไง เพราะบริเวณนั้นไม่มีขนหนาปกคลุม
เมื่อการวางแผนเสร็จสิ้นแล้ว ฝูงผึ้งก็บินกรูเข้าต่อยที่ใบหน้าของหมีอย่างพร้อมเพ รียง เจ้าหมีโดนผึ้งรุมต่อยจนใบหน้าบวมเป่ง ร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดและต้องวิ่งหนีไปในที่สุด เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ทำร้ายผู้อื่นย่อมได้รับการลงโทษเช่นกัน
เรื่องห่านกับไข่ทองคำ ชายชราผู้หนึ่งมีฐานะยากจน สมบัติทั้งหมดที่เขามีก็คือบ้านเก่าๆหลังหนึ่ง กับแม่ห่านอีกตัวหนึ่งเท่านั้น แม่ห่านจะออกไข่วันละฟอง เพื่อให้เขานำไปขายที่ตลาดทุกวัน
เจ้าห่านน้อยของข้า ชีวิตข้าเหลือก็เพียงเจ้าเท่านั้น แต่ข้าจะทำอย่างไรให้มีเงินมาเลี้ยงปากท้องของตัวเองและเจ้ากันนะ
ข้า ข้าจะออกไข่ให้ท่านทุกๆวัน เพื่อที่ท่านจะได้นำไข่ไปขายที่ตลาดเพื่อหาเงินประทังชีวิตนะเจ้านาย
เยี่ยมนายเจ้าห่าน หากข้าได้ไข่ห่านไปขายที่ตลาดทุกวันข้าก็จะมีเงินอย่างแน่นอน
ชายชราพูดกับเจ้าห่านอย่างมีความสุข อย่างน้อยชีวิตของเขาก็ยังเหลือที่พึ่งพานั่นก็คือเจ้าห่านแสนภักดีตัวนี้นั่นเอง
อยู่มาวันหนึ่ง แม่ห่านนึกสงสารจึงออกไข่ทองคำฟองหนึ่งให้แก่ชายชราเพื่อที่เขาจะได้นำไข่ไปขายอย่างเช่นทุกวัน ชายชราเห็นอย่างนั้นจึงดีใจมาก รีบนำไข่ทองคำไปขาย ได้เงินมามากมาย และทำให้ฐานะดีขึ้น แต่ชายชรากลับยังไม่พอใจเกิดความโลภอยากจะได้ไข่ทองคำทำหลายๆใบ ในคราวเดียวกัน
เจ้าห่าน ข้าสั่งให้เจ้าออกไข่ทองคำให้ข้าอีก
เจ้านาย ข้าสามารถออกไข่ให้ท่านเพียงวันละใบเท่านั้น
ชายชราได้ยินอย่างนั้นจึง จึงคิดว่าว่าในท้องห่านต้องมีไข่ทองคำเหลืออยู่อีกมาก วันหนึ่งเขาจึงแอบย่องเข้าไปในเล้าห่าน แล้วเอามีดที่เตรียมไว้ผ่าท้องห่านทันที แต่อนิจจานอกจากจะไม่พบไข่ทองคำเลยสักใบในท้องห่านแล้วแม่ห่านก็ต้องมาตายลงอีก นับแต่นั้นเป็นต้นมา ชายชราผู้โลภ ว่าไม่มีน้องห่านหรือแม้แต่ไข่ห่านสักใบให้นำไปขายต่ออีกต่อไป เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมากลาภหาย เรื่องสิงโตกับแพะ วันหนึ่งในฤดูร้อนที่แสนจะแห้งแล้งและก็อบอ้าว สิงโตและแพะต่างก็เดินหาแหล่งน้ำเพื่อที่พวกมันจะดื่มและดับกระหาย จนพวกมันเดินมาพบกับหนองน้ำแห่งหนึ่ง แต่หนองน้ำแห่งนี้ไม่มีน้ำอยู่เลย มันช่างแห้งขอดเหลือเกิน สิงโตและแพะต่างทะเลาะกันถกเถียงกันเพื่อที่จะแย่งกันกินน้ำจนทำให้เกิดการต่อสู้กันขึ้น
ข้าเห็นน้ำก่อน ข้าจะต้องได้กินมันก่อนเจ้า
ข้าต่างหากที่เห็นแหล่งน้ำนี้ก่อน ข้าจึงสมควรจะได้กินมันก่อนเจ้า เจ้าสิงโต
และแล้วพวกมันก็ต่อสู้กันขึ้นต่อไป จนทั้งคู่รู้สึกเหนื่อยหอบหมดเรี่ยวแรง จึงพากันนั่งพัก ในขณะที่พวกมันกำลังพักเพื่อให้หายเหนื่อย มันได้เหลือบไปเห็นฝูงแร้งบินร่อนไปมาเพื่อล่าหาอาหารกิน แล้วพวกมันก็คิดขึ้นได้ว่า
ข้าคิดว่าพวกเราไม่ควรจะมาทะเลาะกันอีกต่อไปแล้วนะ เราควรจะแบ่งกันกินน้ำกันดีกว่าดีไหม ยิ่งถ้ามาต่อสู้กันขนาดนี้ คงไม่คงต้องตายกลายเป็นอาหารของฝูงแร้งอย่างแน่นอน
ข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละ ดูสิ ฝูงแร้งใหญ่บินร่อนเต็มไปหมด มันคงคิดว่าแถวนี้จะมีอาหารให้พวกมันกิน
เมื่อเห็นดังนั้นแล้ว ทั้งสิงโตและเจ้าแพะก็หยุดการต่อสู้กันและแบ่งน้ำกินกันด้วยดี เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงพอใจกับการแบ่งปันผลประโยชน์ให้แก่กันและกัน ดีกว่าจะต่อสู้กันเพื่อเกิดความสูญเสีย มดกับนกเขา ณ ป่าเขาที่มีลำธารใสสะอาดไหลผ่าน ลำธารแห่งนี้นอกจากเป็นแหล่งน้ำสำคัญของพื้นป่าแล้วนั้น ยังเป็นพื้นน้ำที่ให้บรรดาสิงสาราสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายได้มาดื่มกิน อีกทั้งเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ และสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอีกด้วย ซึ่งเจ้ามดตัวน้อยก็ใช้ลำธารแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยและเป็นแหล่งของเป็นแหล่งอาอาหารของพวกมันอีกด้วย วันหนึ่งขณะที่เจ้ามดกำลังดื่มน้ำในลำธาร เกิดมีลมพายุพัดกระหน่ำอย่างแรง จึงหอบเจ้ามดน้อยปลิวตะลิ่วตกลงไปในน้ำ เจ้ามดพยายามกระเสือกกระสนว่ายน้ำเข้าหาฝั่ง แต่มันก็ไม่สามารถต้านแรงลมที่พัดตีน้ำจนกระเพื่อมอยู่ได้ จวนมันใกล้จะหมดแรง
ข้าไม่ไหวแล้ว ใครก็ได้ช่วยข้าด้วย ใครก็ได้ช่วยข้าด้วย ข้าอยู่ในลำธาร
มดน้อยร้องขอความช่วยเหลือจนกระทั่งมีนกตัวหนึ่งเกาะอยู่บนต้นไม้ริมลำธาร ได้ยินเสียงอันแหลมเล็กของมันนั้น จึงพยายามมองหาต้นเสียงด้วยความร้อนใจ เมื่อนกเขาเห็นดังนั้น จึงรีบจิกใบไม้ร่อนลงไปในน้ำเพื่อที่จะให้มดเกาะใบไม้ในนั้น
เจ้ามดน้อย เจ้าสามารถเกาะใบไม้นี้ได้หรือไม่ มันจะทำให้เจ้ารอด
ข้าขอขอบคุณเจ้าเป็นอย่างสูง ข้าสัญญาว่าจะตอบแทนบุญคุณเจ้าแน่
ไม่ต้องคิดถึงเรื่องบุญคุณหรอก ข้ายินดีที่จะช่วย
เจ้าเป็นคนดีจริงๆ
เจ้ามดเกาะใบไม้เอาไว้และอาศัยใบไม้ลอยกลับมาถึงฝั่งได้อย่างปลอดภัยทันใดนั้น ขณะที่ทั้งสองกำลังดีใจกันอยู่นั้น นายพรานคนหนึ่งย่องเข้ามามาเตรียมตาข่ายจับหวังจะจับนกเขา มดน้อยเห็นดังนั้น รีบจึงรีบตรงเข้ากัดส้นเท้าของนายพรานเต็มแรงจึงนายพรานจึงร้องเจ็บปวดร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด โอ๊ย เมื่อได้ยินเสียงดังนั้น นายพรานร้องลั่นนกเขาจึงจึงรู้ตัวและบินหนีไปได้อย่างทันท่วงที เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนทำดีย่อมได้ดีผลดีตอบแทน
เรื่องราชสีห์ หมี และหมาป่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ราชสีห์และหมีเป็นเพื่อนกัน พวกมันออกหากินที่ป่าใหญ่อยู่เป็นประจำ อยู่มาวันหนึ่งพวกมันได้ช่วยกันหาอาหารซึ่งเหยื่อของมันก็คือซากของแพะตัวหนึ่ง พวกมันได้พูดคุยและตกลงกันเพื่อที่จะแบ่งอาหารซึ่งก็คือเนื้อแพะตัวนั้น
พวกเราล่าแพะมาได้ ช่วยกันแบ่งให้เท่า ๆ กันนะ
แต่หมีกลับพูดว่า
ข้าน่าจะได้เนื้อแพะมากกว่าเจ้าด้วยซ้ำราชสีห์ เจ้าพูดอย่างนี้ได้อย่างไร ข้าต่างหากที่ได้ต้องได้เนื้อแพะมากกว่าเจ้า เจ้าหมีจอมตะกละ
ทั้งคู่ได้ทะเลาะและถกเถียงกันอยู่เป็นเวลานาน เพื่อที่จะให้ตนนั้นได้เป็นเจ้าของเนื้อแพะเพื่อมากินคนเดียวหรือได้มากกว่า พวกมันจึงเกิดการต่อสู้กันมีการใช้กำลังแต่ก็ไม่มีใครยอมใคร จนกระทั่งในที่สุด เจ้าราชสีห์และเจ้าหมีต่างก็พากันหมดแรงและนอนล้มอยู่กับพื้น ในขณะนั้นมีหมาป่าตัวหนึ่งมันบังเอิญเดินเข้ามาพบกับราชสีห์และหมีต่อสู้กันแล้วทั้งคู่ดูเหนื่อยล้าหมาป่าตัวนั้นถึงได้ฉวยโอกาสคาบซากของแพะไปต่อหน้าต่อตาราชสีห์และหมีเจ้าหมา
เจ้าหน้าโง่ทั้งสองมัวแต่ทะเลาะกันอยู่ได้ เดี๋ยวข้าจะเอาไปกินให้เอง อาหารที่แสนจะอร่อย พวกเจ้าจงทะเลาะกันต่อไป
ก่อนจะรู้ตัวว่าเนื้อแพะโดนหมาป่าขโมยไปแล้วพวกมันรู้สึกเจ็บใจและเสียดายได้แต่มองหน้ากันแทบแทบจะไม่มีเรี่ยวแรงที่จะตะโกนร้องไห้ เจ้าหมาป่าทิ้งซากของแพะไว้ให้ ได้
พวกเรานี่มันช่างโง่เสียจริง นี่ถ้าเรายอมแบ่งเนื้อกันคนละครึ่ง ก็คงไม่ถูกหมาป่าแย่งไปหมดแบบนี้ อดจริงแล้วไม่น่าเลย
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโลภย่อมนำมาซึ่งความสูญเสีย จงมีสติและคิดค้นคอบให้รอบคอบรอบ ไม่งั้นจะนำมาซึ่งความเสียใจในภายหลัง